สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นคลิปการสอนคลิปที่ 2 ของภาคเรียนที่ 2 นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์จากเรื่องคิดไปรู้ไป เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมา เราก็ได้ฝึกทักษะการฟังแล้วใช่ไหมคะ คิดไปรู้ไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องที่เด็กๆสองคน ก็คือ แม่นและป๊อก เขานัดกันมาทำรายงานเรื่องประวัติกีฬาโอลิมปิก ซึ่งป๊อกนั้นเป็นเพื่อนของแม่น และเป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติกใช่ไหมคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ เพื่อให้เรารู้ความหมายของคำต่างๆ ในชั่วโมงถัดไป เราก็จะฝึกการอ่านออกเสียง และฝึกการอ่านจับใจความ หากเรารู้คำศัพท์ และรู้ความหมาย ก็จะทำให้เราสามารถเข้าใจเรื่อง สามารถจับใจความสำคัญจากเรื่องที่เราอ่านได้ง่ายขึ้น พร้อมหรือยังคะ หากพร้อมแล้ว มาเรียนพร้อมกันเลยค่ะคำที่หนึ่งค่ะ คริสต์ศักราช คริสต์ศักราช นักเรียนลองอ่านออกเสียงตามคุณครูค่ะ คริสต์ศักราช หมายถึง ปีนับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซู ภายหลังพุทธศักราช 543 ปี พุทธศักราชลบด้วย 543 ก็จะเท่ากับคริสต์ศักราชค่ะ ดูคำว่าวันสมภพนะคะ วันสมภพก็คือ วันที่คล้ายวันเกิดของพระเยซูค่ะคำที่สองค่ะ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ นักเรียนอ่านตามครูเสียงดังๆเลยค่ะ คอมพิวเตอร์ หมายถึงเครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติทำหน้าที่เหมือนสมองกล หากพูดถึงคอมพิวเตอร์ คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักใช่ไหมคะ นักเรียนก็คงเคยเข้าไปในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมคะ คีย์ข้อมูล คีย์ข้อมูล อ่านตามค่ะ คีย์ข้อมูล หมายถึงใส่ข้อมูล ในที่นี้หมายถึงการใส่ข้อมูล ลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยการพิมพ์ผ่านแป้น เซฟข้อมูล เซฟข้อมูล อ่านตามด้วยค่ะ เซฟข้อมูล เป็นการเก็บข้อมูลไว้ในหน่วยความจำของเครื่อง หรือเก็บไว้ในแผ่นข้อมูล หรืออุปกรณ์เก็บข้อมูล เวลาเราทำงานทุกครั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ เราจะต้องเซฟข้อมูลไว้ โดยอาจจะเก็บไว้ที่ตัวเครื่องนะคะ ซึ่งมีหน่วยความจำอยู่ หรืออาจจะเก็บไว้ในแผ่นดิสก์หรืออุปกรณ์เก็บข้อมูล ซึ่งนักเรียนอาจจะรู้จักในนามของ Handy Drive Thumb Drive นะคะ Townhouse Townhouse อ่านตามค่ะ Townhouse Townhouse เป็นตึกแถวที่ใช้กำแพงร่วมกันนะคะ สังเกตเวลานักเรียนขับรถผ่าน บ้านที่มีลักษณะเหมือนเหมือนกันและก็อยู่ติดกัน โดยใช้กำแพงติดกันอาจจะเป็น1ชั้น 2 ชั้น ชั้นครึ่ง 3 ชั้น เราเรียกว่าทาวน์เฮาส์ Print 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 หมายถึงพิมพ์ แต่พิมพ์ที่นี้ไม่ได้หมายถึงพิมพ์ลงไปบนแป้นนะคะ แต่เป็นการพิมพ์เอกสารผ่านเครื่อง Print นะคะ เว็บไซต์ เว็บไซต์ อ่านค่ะ เว็บไซต์ เป็นที่อยู่ของเว็บต่างๆนะคะ ภายในคอมพิวเตอร์ หากนักเรียนจะเข้าไปสืบค้นข้อมูล นักเรียนก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆได้ โดยอาจจะเข้าไปที่ Google ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็พิมพ์เข้าไป แล้วก็มีเว็บไซต์ให้นักเรียนสามารถค้นคว้าหาข้อมูลได้อย่างมากมายเลยค่ะ สลัด สลัด สลัดเป็นชื่อยำชนิดหนึ่งตามแบบตะวันตก ประกอบด้วยผักสดหลายชนิดและน้ำปรุงรส อาจจะเป็นน้ำแบบน้ำสลัด หรือหลายหลายแบบนะคะ อร่อยด้วย และก็มีประโยชน์ มีไขมันต่ำ ออทิสติก ออทิสติก หมายถึงบุคคลที่มีความผิดปกติทางการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคม การสื่อความหมาย และจินตนาการ เด็กที่เป็นเด็กพิเศษที่เรียกว่าออทิสติกนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บตัวอยู่คนเดียว เขาจะไม่ค่อยเข้าสังคม ไม่ค่อยพูดกับใคร ไม่ค่อยสบตาใคร เวลาสื่อความหมายบางครั้ง เราไม่ค่อยเข้าใจเขานะคะ แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกับเขาได้ เพราะว่าเด็กพิเศษเหล่านี้เขาก็มีความสามารถพิเศษ เช่นมีความจำเป็นเลิศนะคะ บางคนก็คิดเลขเก่ง แต่เขาจะไม่ทำร้ายคนอื่นค่ะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต อ่านให้ถูกต้องนะคะ อ่านตามคุณครูอีกครั้งค่ะ อินเทอร์เน็ต หมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์นานาชาติที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ อีเมล อีเมล เป็นไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการส่งรับจดหมายหรือข้อความผ่านทางคอมพิวเตอร์ คุณครูเวลาทำงานหลายครั้งก็จะส่งงานโดยผ่านอีเมลนะคะ เหมือนกับว่าเราส่งจดหมายไปให้อีกด้านหนึ่งได้รับเอกสารข้อความจากเราค่ะ Handy Drive Handy Drive เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดพกพา ใช้สำหรับบันทึกข้อมูล ซึ่งสามารถบันทึกข้อมูลได้มาก แล้วก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะเรียกว่าแฟลชไดรฟ์หรือทัมไดรฟ์ต่อไปนะคะ เรามาฝึกอ่านประโยคค่ะ ฉันเรียนการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน นักเรียนอ่านพร้อมกับครูค่ะ ฉันเรียนการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน ประโยคที่สองค่ะ บ้านของป้าเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใกล้ตลาด อ่านตามพร้อมกับคุณครูค่ะ บ้านของป้าเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใกล้ตลาด ประโยคที่สามค่ะ อาชอบกินสลัดผักสดที่ร้านอาหารใกล้บ้าน อ่านพร้อมกับคุณครูค่ะ อาชอบกินสลัดผักสดที่ร้านอาหารใกล้บ้าน เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเรียนรู้คำศัพท์ รู้ความหมาย อ่านถูกต้อง รวมถึงอ่านประโยคได้ วันนี้นักเรียนก็มีภาระงานก็คือทำทักษะภาษาหน้า 89 ถึงหน้า 90 ค่ะทำให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ งานของนักเรียนก็จะไม่ค้างคาค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ